สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเอา Bot ฟรีนะครับผมใน Ragnarok Landverse กันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรม Welcome Back Journey นะครับผมก็คือใครที่กลับมาเล่นใหม่เนี่ยสามารถมารับ Bot ฟรีแล้วก็พวกกล่อง support ในการเก็บเลเวลได้ฟรีเลยนะครับผมก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถมาลองเล่น Ragnarok Landverse ได้ง่ายขึ้นนะครับผมโดยไม่ต้องเสียตังค์ก่อนนะฮะก็คือมาเล่นก่อนได้เลยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม อย่างที่บอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย Ragnarok Landverse นะครับผมมีกิจกรรมนะครับผม Return to the Journey นะครับผมตั้งแต่วันที่ แปด มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผมโดยเงื่อนไขกิจกรรมนะครับผมนั่นก็คือผู้เล่นใหม่นะครับผมที่สมัคร ไอ ดี ใหม่ตั้งแต่ แปด มกราคมเป็นต้นมานะครับผมคุณจะได้รับกล่อง New Player Box นะครับผมซึ่งกล่องนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องที่เปิดได้ทุกๆ สิบ เลเวลนะครับผมโดยกล่องเลเวลหนึ่งเนี่ยคุณจะได้บอทสามวันนะครับผมนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่ฮะ Automatic Player สาม วันนะครับผมอันนี้แหละสำหรับคนเลเวลหนึ่งแกะปุ๊บเนี่ยคุณได้มาก่อนเลยครับบอทสามวันเอาไป test ก่อนว่าชอบเกม Ragnarok Landverse ไหมนะฮะจากนั้นนะครับทุกๆสิบเลเวลเนี่ยคุณจะได้ของเพิ่มนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกยากับสมุดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับผมคูณ job เลยพวกนี้นะฮะก็จะให้มาทุกๆสิบเลเวลเลยก็สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับผมหกสิบ เจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็แปดสิบนะครับผมแปดสิบเนี่ยคุณจะได้บอทอีกสามวันตรงนี้นะครับผมนี่นี่ได้อีกสามวันนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมถ้าจบหกวันเนี่ยที่มันให้บอทมาส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะจบประมาณสักเลเวลประมาณเก้าสิบนะครับผมซึ่งเก้าสิบเนี่ยคุณก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าเอ้ยคุณชอบเล่น Ragnarok Landverse ไหมนะครับผมถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อนะครับผมอ่ะมาดูวิธีการรับก่อนดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่างที่เงื่อนไขมันบอกก็คือคุณต้องเป็น ไอ ดี ใหม่เท่านั้นนะครับหมายความว่าเมื่อเข้ามานะครับในเว็บ Landverse นะครับผมคุณก็กดนี่ครับลงทะเบียน Landverse เลยนะครับผมคุณก็สมัครด้วย Gmail ไปนะครับผมเพราะว่า Gmail มันสร้างง่ายนะฮะก็สมัคร Gmail เสร็จปั๊บนะครับผมกดสร้าง ไอ ดี เกมนะครับผมวิธีสร้าง ไอ ดี เกมก็คือกดตรง New Launch App ขึ้นมานะครับผมกด Maxion Account นะฮะจากนั้นก็กด Login นะครับผมพอ Login เสร็จเนี่ยมันก็จะมีให้สร้าง Account เกมนะครับผมก็คือ ไอ ดี ที่จะเข้าเกมนั่นเองนะครับผมพอได้ ไอ ดี ที่เข้าเกมเสร็จปุ๊บนะครับผมคุณก็ไปล็อกอินในเกมหนึ่งครั้งนะครับผมคือมันต้องล็อกอินด้วยนะไปล็อกอินเกมหนึ่งครั้งด้วยนะครับผมหลังจากล็อกอินเกมเสร็จแล้วนะครับผมก็กด Launch App ขึ้นมานะครับผมกดหน้า Inventory นะฮะพอมาถึงหน้านี้นะครับผมก็กดตรงคำว่ากิจกรรมตรงมุมซ้ายบนนะครับโอเคมันก็จะมีรายชื่อกิจกรรมตอนนี้อยู่นะครับผมก็กดนี้เลยครับกิจกรรม Return to Journey นะฮะกดปั๊บเข้ามานะฮะอ่ากดทำการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับโอเคพอถึงตรงนี้เนี่ยก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลยครับผมว่าจะเอาเซิร์ฟไหนของผมของผมได้เล่น Piggy นะฮะแต่ถ้าใครอยาก guild war เยอะๆเนี่ยก็ Lunatic ก็จะเน้น guild war นะครับผมส่วน Piggy เราเน้นฟาร์มนะฮะอ่ามันก็จะมี player ให้สามแบบนะครับผมก็คือผู้เล่นใหม่นะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยก็คือรับอันแรกไปนะครับผม ส่วนผู้เล่น comeback นะครับก็คือล็อกอินครั้งสุดท้ายก่อนเจ็ดธันวาก็จะได้อีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับผมส่วนผู้เล่นเล่นประจำเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขขวาสุดนะฮะอ่าแล้วก็กดรับไปนะครับผมหลังจากกดรับในหน้าเว็บมาแล้วนะครับให้กดไปที่จดหมายนะครับผมนี่กดตรงแท็บด้านซ้ายกดจดหมายตรงนี้นะครับผมมันจะมีอันนี้เลยครับผม campaign reward นะครับกดรับปุ๊บนะครับผมมันก็จะเป็นกล่องนะครับผมก็กล่องสีฟ้าๆแบบนี้นะฮะกดออกมาเนี่ยก็จะมีของข้างในทั้งหมดเลยก็จะมีที่เลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะมีพวกกล่องบอทสามวันคาฟ้า buff นะครับผม mini nova นะครับผมซึ่งมันมีบอทอยู่ด้วยใช่ไหมครับผมไอเรื่อง set bot เนี่ยก็สามารถไปดูวิธีการ set bot ได้ที่คลิป set bot ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่ง mini nova นะครับผมเผื่อใครไม่รู้จักนะครับมันจะเป็น buff ที่ให้คุณสามารถเข้าไปรับยา all status ได้นะครับผมวิธีการรับก็คือกดที่สมุดสีน้ำตาลตรงนี้ คุณต้องกดไอ้ mini nova ที่เป็น buff ก่อนนะแล้วก็กด Nova Space นะครับผมอ่าเลือก Warp to Nova Space เลยนะครับ Warp เข้ามาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นที่สำหรับของคนที่เติม Nova มานะครับผม ก็จะมีด้านขวาก็จะเป็นคาฟ้าก็เปิดคลังได้นะครับผมแล้วก็มีตัวนี้ supply ก็คือซื้อของได้นะฮะซื้อของขายของได้หมดเลยแล้วก็ซ่อมอาวุธได้ด้วยนะครับส่วนตัวด้านซ้ายมือนะครับผมอันนี้เนี่ยคือตัวให้อาหาร all status นะครับผมซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้อยู่สามสิบอันนะครับผมเราก็แนะนำว่าเลือกข้อสองเพราะว่ามันจะได้เป็นแบบตัวอาหารมาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดให้ดู อ่ะคุณจะได้เป็น food packet มาแบบนี้นะครับผมซึ่ง บอทมันสามารถกดเองได้แบบเอ้ยหมดปุ๊บกดต่อให้บอทมันใช้งานต่อได้เลยนะครับผมถ้าเลือกข้อหนึ่งอ่ะมันก็คือจะ buff ให้เลยนะครับผมซึ่งเราไม่ต้องการแบบแต่เราเอาแบบข้อสองแล้วให้บอทมันกดดีกว่านะครับผมส่วนไอแมวนอนอันนี้มันเป็นสำหรับโนวาแบบเต็มนะครับผมซึ่งอันนี้เขาไม่ได้แจกมาให้นะฮะซึ่งโนวาแบบเต็มเนี่ยจะได้ stamina เพิ่มขึ้นเอาไปแกะกล่องได้มากขึ้นนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็สิทธิพิเศษของโนวานะครับก็คือสามารถ warp ไปเมืองได้นะครับผมได้เกือบทุกเมืองเลยเนี่ยตอนนี้นะฮะหรือว่าจะ warp กลับที่เดิมก็ได้นะครับแบบนี้นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่ารับ bot ฟรีเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับหลักๆเนี่ยก็คือการสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับผมแล้วก็ล็อกอินเกมหนึ่งครั้งจากนั้นเนี่ยก็ไปกดรับ bot ในหน้าเว็บกิจกรรมนะครับผมเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็จะได้ bot ฟรีแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าใครกังวลนะครับผมว่าเล่นแบบเอ้ยสมัยก่อนเคยเล่นกว่าจะเจ็ดสิบได้มานานนะครับแต่บอกเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยไวมาก ตัวเนี้ยหนึ่งวันเจ็ดสิบแล้วครับผม คือมันเร็วมากๆครับผมแค่วันเดียวก็เจ็ดสิบแล้วนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาทั้งแจกคูณ เอ็กซ์ พี นะครับผมแจกคอร์สชาโดเพิ่ม เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมคุณยังสามารถไปทำอุปกรณ์ Eden ได้ด้วยนะ อุปกรณ์ Eden เนี่ยให้ เอ็กซ์ พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมชิ้นละห้าเลยนะอันนี้ห้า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 นะครับผมมันก็ทำให้คุณ เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยใครที่แบบเอ้ยกลัวว่าเลเวลจะไม่ทันอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงครับผม เอ็กซ์ พี มันพุ่งไวมากครับแป๊บเดียวก็เจ็ดสิบแล้วนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยมันจะมี quest Eden quest ป้ายให้ด้วยนะครับผมคุณก็สามารถไปทำ quest ป้ายเพื่อทำ เอ็กซ์ พี ได้อีกนะฮะอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ